บรรยากาศวันนี้ไฟสปอตไลท์สาดลงบนเวทีใหญ่ของ MBC ที่เต็มไปด้วยสื่อมวลชนและแฟนคลับผู้เฝ้าจับตา เพราะนี่คืองานแถลงข่าวเปิดตัวรายการวาไรตี้ใหม่ที่ทุกคนรอคอย Rookie Coach Kim Yeon-koung รายการที่ไม่ใช่แค่ความบันเทิง แต่คือบทใหม่ในประวัติศาสตร์ของวอลเลย์บอลเกาหลี
MBC จัดงานครั้งนี้ขึ้นเพื่อประกาศอย่างเป็นทางการว่า วันอาทิตย์ที่ 28 กันยายน เวลา 3 ทุ่ม 10 นาที รายการตอนแรกจะออกอากาศ เรื่องราวจะพาเราไปติดตามโปรเจกต์ก่อตั้งสโมสร หรือ Club Founding Project ซึ่งบันทึกทุกย่างก้าวของคิมยอนคยอง ตำนานวอลเลย์บอลผู้ยิ่งใหญ่ ที่ก้าวออกจากสนามในฐานะผู้เล่น และหวนกลับมาในบทบาทใหม่ที่ท้าทายยิ่งกว่าเดิม โค้ชมือใหม่ ปีศูนย์
ในงานแถลงข่าวเราได้เห็นการปรากฏตัวของทีมงานหลักครบชุด คิมยอนคยองโค้ชมือใหม่ ที่ครั้งนี้จะต้องควบคุมทีมแทนที่จะควบคุมบอล บูซึงกวัน สมาชิกวงเซเว่นทีนที่มารับบทเป็นผู้จัดการทีม ผู้คอย support ทุกเรื่อง พโยซุงจู อดีตทีมชาติมากประสบการณ์ ที่มารับบทกัปตันนำทีมพิวซึงวันเดอร์ส และควันรักคีพีดีผู้กำกับรายการ MBC ที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหมด
คิมยอนคยองเล่าแบบเปิดเผย พร้อมหัวเราะเบาๆว่า จริง ๆ แล้วเธอไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะได้มานั่งเก้าอี้โค้ชเร็วขนาดนี้ หลังจากเพิ่งแขวนสตั๊ดไป เร็วเกินคาดจริง ๆ เธอบอกพลางยิ้ม แต่พอพูดถึงสิ่งที่ยากที่สุด เธอทำท่าเหมือนถอนหายใจออกมาแรงๆ แล้วสารภาพว่า คือความรู้สึกอึดอัด เวลามองทีมกำลังเจอปัญหา แต่ตัวเองกลับลงไปช่วยเล่นไม่ได้ เธอพูดพร้อมทำท่ากำมือแน่น ๆ เหมือนอยากจะกระโดดลงไปในสนาม แต่ก็หัวเราะกลบความรู้สึกนั้น แล้วบอกว่าก็ต้องเปลี่ยนวิธีคิดแหละเนาะ เพราะในฐานะโค้ช เธอตั้งใจวางปรัชญาใหม่ ที่อยากให้ทีมเป็นหนึ่งเดียวกันจริง ๆ ใครลงสนามก็ไม่สำคัญ ทุกคนต้องเคลื่อนไหวไปในทิศทางเดียวกัน แล้วลองคิดดูสิคะ จากตำนานนักวอลเลย์บอลที่สร้างสถิติไว้ตลอด 20 ปีในฐานะผู้เล่น วันนี้เธอต้องเริ่มใหม่หมด ในฐานะโค้ชปีศูนย์แบบไม่มีประสบการณ์เลยนะ เธอพูดไป หัวเราะไป เหมือนยังไม่เชื่อตัวเอง แต่ก็บอกว่าเลือกจะก้าวมาเพราะอยากลองสัมผัสบทบาทที่แตกต่างจริง ๆ พอถามถึงความต่างระหว่างสมัยเป็นนักกีฬากับตอนนี้ เธอยอมรับแบบจริงจังเลยว่า สิ่งที่ยากที่สุดก็คือการนั่งดูอยู่ข้างสนามแล้วทำอะไรไม่ได้ สมัยก่อนง่ายกว่าเยอะ ลงไปเองได้เลย เธอพูดพลางหัวเราะ แต่ก็ตามด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า ในฐานะโค้ชต้องเปลี่ยนวิธีคิด ต้องนิ่ง ต้องคุมอารมณ์ให้เยือกเย็นลง กัปตันพโยซึงจูเองก็ยังมาแซวว่า คิมยอนคยองตอนนี้นะ สุขุมกว่าแต่ก่อนเยอะ พูดแล้วทุกคนหัวเราะ เพราะภาพจำสมัยก่อนคือเธอทั้งดุดัน ทั้งอารมณ์แรงๆ โดยเฉพาะคำติดปากที่ใครๆก็รู้อย่างคำว่าชิกปัง ที่ประมาณว่าแม่งเอ้ย ซึ่งเธอก็ยอมรับพร้อมหัวเราะออกมาเสียงดังว่า ใช่ตอนนั้นแรงจริงๆ แต่ตอนนี้พยายามเปลี่ยนแล้ว เพราะถ้าโค้ชยังลน นักกีฬาก็จะลนตามไปหมด
แล้วยังมีเรื่องที่ท้าทายสุดๆ คือ แมตช์แรกในฐานะโค้ชเธอต้องเจอกับทีมเก่าอย่างฮึงกุกแซงมยอง ซึ่งตอนนี้เธอยังทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาให้กับทีมนี้อยู่ด้วย พอพูดถึงตรงนี้เธอหัวเราะแล้วส่ายหน้าเบาๆเหมือนบอกว่า เอาแล้วสิ งานหินของจริง เพราะในสนามเธออยากพาวันเดอร์สเอาชนะให้ได้ มาเลยทั้งกดดันทั้งตื่นเต้น ส่วนเรื่องทีเซอร์รายการ เธอเองยังหลุดหัวเราะเสียงดังออกมาแล้วพูดว่า โอ้โห มันยั่วยุเกินไปหรือเปล่าเนี่ย แต่ทีมโปรดักชันกลับยืนยันเสียงแข็งเลยว่า ไม่หรอกนี่แหละตัวจริงของคิมยอนคยอง ทั้งหมดนี้มันทำให้เห็นชัดเลยว่า ถึงจะเป็นโค้ชมือใหม่แต่คิมยอนคยองไม่ได้มองแค่การคุมทีมผ่านไปทีละแมตช์ เธอพูดด้วยรอยยิ้มที่จริงใจว่าอยากใช้โอกาสนี้เพื่อเติบโตและพัฒนาตัวเองในเส้นทางโค้ชจริง ๆ
พโยซึงจูเล่าแบบหัวเราะขำๆเลยว่า คิมยอนคยองในบทบาทโค้ชนี่ไม่เหมือนเดิมเลย เธอบอกว่านิ่งขึ้นเยอะเลยนะ ต่างจากสมัยที่ยังเป็นผู้เล่นที่ใครๆก็รู้ว่าดุดันแค่ไหน แต่ที่ทำให้ทีมขำกันทั้งวงก็คือ พอพูดถึงตัวเอง เธอก็หัวเราะแล้วแซวว่า ฉันนี่พูดเยอะผิดปกติเลยเนอะ กลายเป็นสีสันของทีมไปแล้วมั่งฮ่าฮ่าฮ่าจนแม้แต่เจ้าตัวยังสงสัยว่านี่ฉันพูดมากขนาดนี้ตั้งแต่สมัยเล่นอยู่จริงเหรอ จริงๆ ซึงจูก็เป็นคนที่ผ่านสนามมันหนักหน่วงเหมือนกันนะ เธอเป็นอดีตผู้เล่นทีมชาติ ตัวจริงเสียงจริง แล้วก็เป็นนักกีฬารุ่นใหญ่ที่ทุกคนเคารพ ตอนนี้ยังคงเป็นกัปตันที่แข็งแกร่งของพิวซึงวันเดอร์สอยู่ด้วย เธอพูดด้วยรอยยิ้มว่าการได้มาร่วมรายการหลังเกษียณมันเป็นเหมือนเกียรติใหญ่ในชีวิต ถึงจะสนุกแต่ก็อดหัวเราะไม่ได้เหมือนกันว่าโอ้โห เหนื่อยเหมือนกันนะ ไม่คิดว่าถ่ายทำจะเอาพลังไปเยอะขนาดนี้ และพอถามถึงความหมายของรายการนี้ เธอก็พูดแบบจริงจังขึ้นมาเลย บอกว่านี่แหละคือความจริงใจต่อวอลเลย์บอล เสียงเธอนิ่งลง เหมือนอยากย้ำให้ทุกคนฟังว่ามันไม่ใช่แค่การถ่ายรายการเล่นๆ แต่เป็นการถ่ายทอดความทุ่มเทและตัวตนจริงๆ ของนักกีฬาแต่ละคน ซึงจูยังหันไปพูดถึงคิมยอนคยงอีกทีด้วยน้ำเสียงอบอุ่น เวลามองไปที่เธอในฐานะโค้ชนี่มันชัดเลยนะว่าเธอสุขุมขึ้นมากๆ แล้วก็หัวเราะเบาๆต่อว่าต่างจากเมื่อก่อนจริงๆ ตอนนั้นนะโอ้โห ใครก็รู้ว่าภาพจำคือความแรงความจัดจ้านเต็มสนาม เธอพูดและทำท่าเหมือนเลียนแบบคิมตอนโวยในสนาม ทุกคนก็หัวเราะกันหมด ก่อนจะทิ้งท้ายว่า แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว เธอเติบโตขึ้นจริงๆ
บูซิงกวนเล่าแบบหัวเราะไปด้วยเลยว่า จริง ๆ ตารางงานของเขาหนักมากๆ จนใช้คำว่าหนักหนาสาหัสเลยก็ว่าได้ แต่ที่ยอมเข้าร่วมรายการเนี้ยก็เพราะว่าเขารักวอลเลย์บอลจริง ๆ ที่ทำทุกอย่างจริง ๆ ตั้งแต่จัดเสื้อผ้าในห้องล็อกเกอร์ คอยแจ้งตารางเวลาซ้อมหรือแข่ง คอยเสิร์ฟน้ำ เสิร์ฟเครื่องดื่มชูกำลัง ไปจนถึงเช็ดเหงื่อให้ผู้เล่นตอนที่ทีมขอเวลานอก ฟังแล้วอาจเหมือนงานเล็กๆ แต่เขาเล่าว่า ผมตั้งใจทำเต็มที่ เพราะนี่คือการสนับสนุนทีมในแบบของผม น้ำเสียงจริงจังขึ้นทันทีเลย หลายคนก็รู้จักอยู่แล้วว่าซึงกวันเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของวอลเลย์บอล หรือที่เกาหลีเรียกว่าจินแฟนตัวจริง เขายืนยันเลยว่าถ้าไม่ได้รักจริง ไม่มีทางหรอกที่จะทิ้งตารางงานสุดโหดของวงมาเข้ารายการนี้ได้ พอพูดจบก็หัวเราะเบาๆ เหมือนอยากบอกว่า ผมบ้าเอาการอยู่นะ
เขายังเล่าต่อด้วยรอยยิ้มว่า ผู้เล่นวอลเลย์บอลสำหรับเขาเหมือนคนดังเลยนะ เหมือนดาราที่เขาเคารพ พอได้มาช่วยพวกเขาแบบใกล้ๆ มันก็เหมือนเป็นเกียรติครั้งใหญ่ในชีวิตจริง ๆ แต่ก็มีมุมที่เขาพูดออกมาแล้วทำท่ากุมหัวเหมือนรู้สึกผิด เขาบอกว่าผมเคยเป็นแฟนทีมเก่าของคิมยอนคยองจนถึงซีซั่นสุดท้ายเลยนะ พอมาเจอกันในฐานะโค้ชก็รู้สึกเหมือนเป็นคนบาปเลย เขาหัวเราะกลบความเขินแต่ก็ยอมรับตรงๆว่าตั้งแต่เริ่มรายการเขายังพิสูจน์ไม่ได้เต็มที่ว่าเขาคือแฟนวอลเลย์บอลโดยรวม ไม่ใช่แค่แฟนทีมใดทีมหนึ่ง
ควันลักคีพีดีเล่าให้ฟังอย่างตรงไปตรงมาเลยว่า เหตุผลที่เขาเลือกคิมยอนคยองมาเป็นแกนกลางของรายการ ก็เพราะสำหรับเขาแล้ววอลเลย์บอลมันเท่ากับชื่อของคิมยอนคยองนั่นแหละเขาบอกว่าถ้าอยากเห็นตัวตนที่แท้จริงของเธอ ก็ต้องเอาเธอไปอยู่ในสถานการณ์ที่โคตรกดดัน เอาแบบสุดๆไปเลยนะ เหมือนกับจะลองเปิดเผยตัวตนดิบๆ ที่ไม่เคยเห็นกันมาก่อน เขายังย้ำด้วยว่ารายการนี้เขาไม่อยากให้มันดูเหมือนโชว์สนุกสนุกธรรมดาธรรมดาที่เอาคนดังมาลงแข่งขำๆ แต่เขาเลือกใช้นักกีฬามืออาชีพระดับท็อปจริง ๆ เพราะเขาเชื่อว่าวอลเลย์บอลเป็นกีฬาที่ซับซ้อน ต้องการทั้งทักษะและทีมเวิร์ก และที่สำคัญคือนักกีฬาพวกนี้แต่ละคนมีเรื่องราวชีวิต มีเส้นทางที่มันเข้มข้นและจริงมากกว่า พูดแล้วก็ทำหน้าแบบจริงจังหน่อยนะ ฮ่าฮ่า ลัคคีเล่าว่าสิ่งที่เขาอยากทำก็คือสร้างรายการที่เป็นเหมือนละครที่ไม่มีบท ทุกอย่างเกิดขึ้นสดๆ จากการแข่งขันจริง ๆ และเขาก็มั่นใจด้วยว่าคนดูทุกวันนี้ไม่ได้อยากเห็นอะไรที่มันแต่งเติมจนเกินจริงแล้ว แต่เขาอยากเห็นอารมณ์จริง ๆ อย่างเช่นเวลาคิมยอนคยองโกรธเนี่ย มันก็มีเหตุผลมีที่มาที่ไป ซึ่งมันยิ่งทำให้เขาดูสมจริงมากกว่าเดิม แล้วก็มีโมเมนต์ที่เขาเล่าแบบอินจัดนะ เขาบอกว่าครั้งหนึ่งตอนดูวอลเลย์บอลหญิง เขาถึงกับน้ำตาไหลพรากออกมาเลย เพราะบรรยากาศมันร้อนแรงมาก ทั้งความดุเดือด ทั้งพลังงานที่มันพุ่งขึ้นมาในสนามในร่มเล็ก ๆ นั้น เขาบอกว่าความรู้สึกตอนนั้นทำให้เขามั่นใจว่า กีฬานี้มันสามารถกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลาย ๆ คนได้จริง ๆ พูดง่ายๆเลยนะสำหรับพีดีรักคี รายการนี้มันไม่ใช่แค่รายการกีฬา แต่มันคือพื้นที่ที่จะเผยให้เห็นความจริงใจ ความดิบ และพลังงานที่แท้จริงของคนอย่างคิมยอนคยอง และเหล่านักกีฬาตัวจริงทั้งหมด
นี่ไม่ใช่วาไรตี้กีฬาแบบกอล์ฟหรือเบสบอล แต่คือวาไรตี้วอลเลย์บอลครั้งแรกของเกาหลี ที่ขายด้วยสองคำ คือจริงและการเติบโต ความจริงก็คือผลในสนามส่งผลต่อบรรยากาศทีมจริง ๆ จะยิ้มจะเครียดหรือทะเลาะกันทุกอย่างออกมาตรงๆ เหมือนละครสดไร้สคริปต์ ส่วนการเติบโตไม่ได้มีแค่ผู้เล่นใหม่ที่ต้องพิสูจน์ตัวเอง แต่ยังรวมถึงคิมยอนคุยองในบทบาทโค้ชครั้งแรก และบูซึงกวันที่ลองเป็นผู้จัดการทีมจริงจัง ทุกคนมีเส้นทางให้เราได้ลุ้นไปพร้อมกัน
คิมยอนคยองพูดเปิดอกเลยนะว่า เป้าหมายหลักของเธอในการทำรายการนี้ ก็คืออยากให้เด็กๆ และก็คนทั่วไป กลับมาสนใจวอลเลย์บอลกันอีกครั้ง เพราะตั้งแต่จบโอลิมปิก ความนิยมมัน drop ลงไปเยอะมาก เธอมองว่ารายการนี้จะกลายเป็นเหมือนสะพานที่เชื่อมวอลเลย์บอลเข้าหาคนรุ่นใหม่ แล้วก็จริง ๆ นะ เธอไม่ได้เพิ่งมาเริ่มคิดตรงนี้หรอก เพราะเธอเองมีโครงการ KYK Foundation ที่คอยสนับสนุนเด็กๆ เยาวชนอยู่แล้ว ทั้งให้ทุน ทั้งจัดการแข่งขัน เพื่อให้วงการมันเดินต่อได้
ยอนคยองยังเล่าวิสัยทัศน์ของเธอด้วยนะ เธอบอกว่าอยากเห็นลีกเกาหลีมีทีมอาชีพเพิ่มขึ้น จาก 7 ทีมไปเป็น 8 หรือ 9 ทีมในอนาคต จะได้มีการแข่งขันที่เข้มข้นขึ้น และก็สร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นต่อๆไป ถ้าถามว่าเสน่ห์ของรายการนี้คืออะไร หลายคนก็มองไม่เหมือนกัน อย่างบูซึงกวานเขาบอกเลยว่า จุดขายก็คือความปรารถนาอันแรงกล้าที่ทุกคนเอามารวมกัน ทั้งโค้ช ทั้งทีมงาน ทั้งผู้เล่น ทุกคนมันเริ่มจากศูนย์พร้อมกันหมด มันเลยกลายเป็นเรื่องราวการเติบโตที่น่าดูจริง ๆ
เพโยซึนจูเองก็เน้นย้ำตลอดว่ารายการนี้แสดงให้เห็นถึงความจริงใจต่อวอลเลย์บอลจริง ๆ แบบไม่มีปรุงแต่ง ทุกอย่างมันดิบและจริงมาก ส่วนยอนคยอง เธอรับรู้ชัดเจนเลยนะว่าวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีกำลังเจอปัญหาหนัก ทั้งเรื่องความนิยมที่ตกลงหลังโอลิมปิกโตเกียว ทั้งเรื่องการขาดผู้เล่นเยาวชน แต่เธอก็ไม่ยอมแพ้ไง เธอพยายามหาทางขยายฐานกีฬาเยาวชนมาตลอด ผ่านมูลนิธิของเธอเอง ที่คอยให้ทุนและจัดกิจกรรมต่างๆ เธอหวังจริง ๆ ว่ารายการนี้จะเป็นเหมือนแรงกระตุ้น ที่ทำให้เด็กๆ หันมาอยากเล่นวอลเลย์บอลมากขึ้น และถ้าเกิดได้ผลจริงมันจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยฟื้นฟูทั้งความนิยม แล้วก็ศักยภาพของทีมชาติเกาหลีในระดับนานาชาติในอนาคต
สิ่งที่ทำให้สื่อกับแฟนๆ หันมาจับตาไม่ได้มีแค่ชื่อของคิมยอนคยองอย่างเดียวหรอกนะ แต่เป็นเพราะทุกคนในรายการนี้เขาส่งต่อความจริงใจออกมาแบบเต็มๆเลยสำหรับคิมเองสิ่งที่เธอต้องเจอคือความท้าทายครั้งใหญ่ การก้าวมาเป็นโค้ชทั้งที่ยังไม่มีประสบการณ์อะไรเลย เรียกได้ว่าเป็นโค้ชปีศูนย์จริง ๆ แต่เธอก็เลือกจะลองเดินเส้นทางนี้
ลองนึกภาพสิ งานแถลงข่าวปิดฉากด้วยรอยยิ้ม ภาพถ่ายร่วมกันและเสียงชัตเตอร์ที่ดังไม่หยุด ทุกคนอยากเก็บทุกวินาทีเอาไว้ ข้างล่างเวที นักข่าวยังถามกันไม่ขาดสายว่าคาดหวังอะไรจากรายการนี้ แต่คำตอบมันชัดอยู่แล้ว ไม่ว่าสนามจะออกมาแบบไหน Rookie Coach คิมยอนกอง ได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความตื่นเต้น และเป็นแรงบันดาลใจบทใหม่ของวงการวอลเลย์บอลเกาหลีไปแล้วจริงๆ